เฮ้ยขาหมูทอดฟิลิปปินส์เว้ย Filipino Town
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เดือดจัด
อือหือมานิลาซันเซ็ตขาหมูตัวนี้แม่งโดนจริงโอ้โหแม่งกินคำใหญ่เลย
คืออะไรไม่รู้
อืมหยุดได้
ชีวิตมันคืออะไรวะเนี่ย
โหไม่ค่อยมีแรงเลยวะ
ทำไม
รู้สึกแม่งหมดหวังไงก็ไม่รู้
หมดหวังเลยเหรอ
อยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยนี่เราคุยเรื่องอะไรเนี่ย
เมื่อไหร่มึงจะพูดวะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มึงจะพูดกูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องมาถ่ายตรงนี้ไอ้สัตว์
แค่ไปแดก
แค่ไปแดกข้าว
บิวบิวบิว
จะเลี้ยวมีเหี้ยอะไรชีวิตคืออะไร
ลามินาซันเซ็ต
มานี่
อ๋อมันเข้ากับธีมไง
อ่า
ชื่อร้านมันคือมานิลาซันเซ็ตพระอาทิตย์ตกก็เลยต้องเปิดแบบพระอาทิตย์
อ๋อแยงแยงเลย
กำลังจะตก
American Sunset ใครไม่เคยดูไปดูนู้นไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย
เออ ไม่เกี่ยวกับชีวิตเหี้ยอะไรใดทั้งสิ้นไอ้สัตว์
ไม่อยากเอออยากแดกขาหมูแล้ว
แล้วสรุปชีวิตคืออะไรนะ
ชีวิตอ่ะกูไปแดกข้าวก่อนไอ้เหี้ย
สี่เก้าห้า
เออบิ๊บแบงกักกะละป๋อง
บิ๊กเบงกังกาลาปองอ่ะ
ไอ้ที่มึงบอกอะอะไรขาหมูอ่ะ
Crispy Pata
อ่าจัดไป
มาทั้งสวนสัตว์
เราเราเราน้ำอ่ะ
น้ำฮัลโลฮัลโลกลาง
อ่าฮัลโหลฮัลโหล
อ่าฮัลโหลฮัลโหล
ให้อมตัดเลยงั้นอ่ะ
เอองั้นมึงเป็นคนจัดการมา
เออ
ทีเด็ดเลยทีเด็ดทีเด็ด
ห้าคน
เลือกเลยห้าอย่าง
ไปรอนะ
จริงไม่เมื่อก่อนเรียน แอล เอ ซี ซี แล้วก็เข้ามาที่นี่บ่อยแล้วก็แบบเดินเยื้องมาหน่อยเอ้ยเปิด map แล้วก็แต่เจอเนี่ยแล้วแม่ง crispy pata
อ่า
ไปพาแม่กับเอมากินแล้วแบบเฮ้ยขาหมูทอดฟิลิปปินส์เว้ย
อร่อย
เดือดจัดวิธีกินมันจะแปลกๆหน่อยกินบนกล่องโฟมอะ experience จะไม่ค่อยได้แต่ว่า
อ้าวเขากินเป็นกล่องโฟมตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาก่อนการมานานแล้ว
เออขายอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
ตอนกูมากินก็อย่างเงี้ย
ไม่มีเป็นจานเรื่องอะไร
ไม่มีไม่มี
มีมีอารมณ์แบบกึ่งกึ่ง to go กึ่งกึ่งกินนี่
หรือหรือว่าเขาแม่ง save cost เรื่องคนล้างจานวะเขาจะได้ไม่
ด้วยไง
ใช่เด็
ต้องล้างอ่ะก็คือกิน
ไม่ต้อง service ด้วยไม่มีเวทด้วยใช่
ไม่มีเฮ้ยเพลงยังไม่เปิดเลย
เออเพลงเอ้ยจริงนี้ดีไม่จริงๆเขาเปิดแต่เขาปิดให้เรา
อ๋อเขารู้ว่าเรามาถ่าย
เมื่อกี้ตอนแรกร้านเขาไม่เปิดนะตอนที่เราเปิดรายการเขารอเราเดินเข้ามาเขาถึงเพิ่งเปิด open
เนี่ยคน
ถึงว่า
นี่คือคนหน้าม้าหมดเลยนะที่
ทยอย
ไม่นี่
เข้ามา
เอ็กซ่าหมดเลยนะนี่ไม่มี transaction จริงนะตรงนี้
เออ
อันไหนอันไหนอันไหน
ปลอมหมดเลย
ไม่อันไหนสาระบ้างไอ้ตรงข้ามเป็นเป็นตลาดเลยนะ
ตลาดซีฟู้ด
ตลาดซีฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
เออทำไมโซนนี้มันมีของฟิลิปปินส์ขายเยอะ
อ๋อพี่บ่าว
ฟิลิปปินส์ทาวน์เปล่า
Filipino Town
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เออ
น่าจะถนนสามป่ะแถวแถว
ใกล้ๆ
ขึ้นมาสามขึ้นมา
สามขึ้นมาแถวแถวเนี้ย
ขึ้นมากี่บล็อก
อยู่ข้างๆโคเรียทาวน์เอ่อประมาณสามบล็อกครึ่ง
สามบล็อกครึ่ง
คือถ้าเป็นบล็อกสองบล็อกเนี่ยมันบล็อกบล็อก
เออแต่
อ่า
ถ้าเป็นสามบล็อก
ถ้าเป็นสามบล็อกครึ่ง
สามบล็อกครึ่งเนี่ยมันบล็อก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 
ไอ้สัตว์ไม่น่าเชื่อไม่เล่นด้วย เท่ว่ะเนี่ย
คาวบอย
โคตรเท่เลยอะแต่งตัว
เฟี้ยวจัด
ดูเสื้อเปื่อยป่ะ
ใครเท่ไม่ได้บอกดูเสื้อเปิดหมดไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไหม
Thank you. ดูทั้งมอริลาซันเซ็ตดูทั้งวันนี้
เฮ้ยเขาดังดิก็มึงดูดิเนี่ยบนนั้นอะ
รางวัลลืม
รางวัลหมดเลยนะเว้ย
ใช่อันนี้คือร้านเพื่อนเขาหมดเลยนะ
อ้าว
ร้านนี้
ร้านนี้
เอาร้านนี้
แบบมีข่าวดังๆอะไรอย่างเงี้ย
ปวดเฮีย
Los Angeles Times เงี้ยก็ดังมาทำข่าวร้านเขา
มีรถชนหน้าร้านเขามาแปะ
ดูในแข้ง
โหให้เครดิตเขาบ้างเหอะอันนี้เขาไม่สปอนเซอร์มึงใช่ไหม
ใช่แต่อาหารมันต้องอร่อยแล้วไอ้โอ๊คบอกอร่อยต้องอร่อย
ไม่อร่อย
ไอ้สัตว์แล้วมึงพากูมา
แค่ไม่อยากแดกสับเว
เขาเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องนิดนึง
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องคือที่เนี่ยจะพูดภาษาอะไรก็ได้
อ้าวจริงเหรอ
จริงแต่เราต้องแคร์เพราะว่า
ไม่มึงคิดไปเอง
เรารักเขา
เคยเหรอมึงเคยมีประสบการณ์เหรอ
เขาฟังออก
ฟังออก
ฟังออกนี่ไงร้านหมูกรอบฝั่งตรงข้ามนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ร้านอาหารตักนี่แหละ
อ้าวเหี้ยตรงนี้เลยเหรอ
เออถามกูเลยคนไทยหรือเปล่า
เอาจะโต
พูดภาษาไทยออกมาเลยแต่เป็นคนฟิลิปปินส์
พูดภาษาไทยเลย ฟิลิปปินส์
เขาดู รู้เลยเหรอว่ามึงเป็นคนไทย
ใช่
อันนี้ก็ดูรู้ไอ้นี่คนที่อ่ะ
เอาแล้วมึงคุยอะไร
เอา Ten Fight Ten ในสัตว์มา
แต่ประเด็นนะ
Ten Fight Ten ซะหน่อยไหมไอ้เหี้ยกลางตัว
ไอ้เหี้ยพวกเรานี่พอไม่มีเหี้ยอะไรก็หยาบคายแล้วก็แบบ
ใช้ความรุนแรง
นี่ลอง
ความ
หยาบ
ลองลอง
รุนแรง
คายอะไรเงี้ย
เปลี่ยนแบบ ลองแบบ
เป็นเหี้ยอะไรวะ
ลองแบบรอบหน้าแบบจะทะเลาะกันจะต่อยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรแล้วแบบมาถึงแล้วเล่นเล่นในนี้ได้ไหม
อ๋อ
โอ้โห
แล้วแบบมาไอ้สัตว์มามากูมา
ใครจะชนะ
การขอการขอ
เฮ้ยมึงมีเล่นนิ้วชี้ด้วยเหรอ
ถ้าถ้ามึงถ้ามึงไม่ขัดอ่ะพวกกูก็ไม่หยุดเล่นเลย
นี่ อ่ะกูไม่คัดกูไม่คัดมึงปกติมันต้องแบบว่าเอาให้มึง
เออมันต้องอย่างนี้อย่างนี้เออเออ
อย่างเงี้ย
มีการคอ
ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
เฮ้ย
อ่า
เดี๋ยว
เอาไม่โรงเรียนมึงไม่การคอไว้ไม่ถึง
โกง ไม่มี
เล่นเล่นอยู่มีตัวมาช่วยด้วย
เดินมาเดินมาเลยเหรอ
เข้ามา
โรงเรียนอะไร
เออโรงเรียนอะไรวะเล่นอย่างนั้น
นี่โรงเรียนอะไรอ่ะ
เรียนอาร์ตโรงเรียนอาร์ต
พี่ เฮ้ยอันนี้มันดีว่ะ
ไม่เปล่า
ดีเนาะ
มึงเอาไว้ก่อนฟังฟังก่อน
กูว่ามันรสชาติเดียวกับไอ้หมูปิ้งอ่ะหมู
หมูปิ้ง
ใช่
ไม้อ่ะมันคืออัน
เลย
ใช่ไง
ไม่ใช่หมูปิ้งเลยอ่ะ
เดียวกัน
เหรอ
อืมมันคืออันเดียวกัน
อร่อย
ซอสเดียวกันเลยอ่ะโด
คุณเป็นปอบเปี๊ยะมานานหรือยังฮะ
เป็นไง พูดหน่อยดิเป็นไง
อร่อยไหมอร่อยไหม ถามหัวใจ
จะได้กับไมค์อยู่ได้แบบ
ถามถามหัวใจเป็นไงบ้าง
เต็มปากเลยไอ้เหี้ยอร่อยได้ได้
แป้งมันดีว่ะ
นี่
คุณเป็นขาหมูมานานหรือยังครับ
ไอ้เหี้ยนี่ก็สัมภาษณ์เก่งจัง
หน้าตาคุณไม่เปื่อยนะครับแข็งขันนะครับ
มึงกินไหม เดี๋ยวกูถ่ายให้ อือหือ
ดีมั้ย
อือหืออร่อยว่ะ
เฮียดีว่ะแค่แค่เสียงก็รู้
เออ
แค่เสียงก็รู้แล้วว่ามันมีประมาณสิบสาม
เรื่องแล้วอ่ะ
layer
ดูเลย
อืม
กรอบ กรอบเลยอ่ะ
พี่บ่าวไม่สนใจเฮีย <laughs> ซัดก่อนแล้ว
หิวข้าว
เออเฮียแล้วเฮียเนี่ยเฮียเนี่ยของมึงลองชิมดิ
หมูกรอบอ่ะ
เดี๋ยว
นะ
เฮียแม่งล่นออกมาได้เลยอ่ะ
โอ้โหไม่รู้จังหวะหมูเลย แดกแค่นี้เขาเดิน
ไอ้สัตว์มันหนัก
หืม โห
อร่อย
กัดลิ้น
แล้ว
ทุกอี
อุ้ย
พี
เนี่ยอร่อยว่ะ
จริง
เอาเหี้ยหรือเหี้ยหรือขาหมูเนี่ยไม่
โอ้ยอร่อยเลย
คนไทยที่อยู่ในอันนี้เลยนะใน
เคยกิน
แอล เอ นะต้องมาลอง
มานิลาซันเซ็ต
มานิลาซันเซ็ตขาหมูตัวนี้แม่งโดนจริงแล้วราคาเท่าไหร่เก้าเหรียญ
ข้าวอย่าง
เออไม่แพงนะเว้ย
ได้ข้าวได้ซุปด้วย
เอออ่ะลองให้ขุนแม่งลองอ่ะ ป๊าบ
โอ้โห
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เอามาเอามาเอามา
อะไรวะโอ๊ค
เราก็ไม่ให้กิน
มันคืออะไรไม่รู้
โอ้โหแม่งกินคำใหญ่เลย
เครื่องในปะ หมูกรอบวะ
อะไรอะไร
มันเป็นกระดูกอ่อน
โอ้ยดูดิ
อืม เดือดจัด
หน้าตา texture แม่งโอ้เป็นเหมือนหูหมูกระดูกอ่อน
เออหูหมูกระดูกหมู
หูหูหมู
หูหมูแล้วก็มี crispy pork
อืม เดือดจัดเอาพริกมาเป็น
เดี๋ยวดออ่ะอ่ะไปไป
ลองดิ
เดี๋ยวต้องเอาซอสลงหน่อยหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
อร่อยช้อนหาย
อร่อยจนช้อนหาย
เฮ้ยไอสัตว์มันรสชาติเฉยเลย
เดี๋ยวดูดิ
เลย
มันแบบเผ็ดๆด้วยนะ มันรสชาติเผ็ดๆเฮ้ยกูทำไมกูไปคิดว่าถ้าไอเนี้ยห่อกับทาโก้แล้วจะอร่อยวะ
อืมเออว่ะ
อืม
เออมันเป็นแบบเนี้ย
เหมือนเหมือนตัวเครื่องในทาโก้อะ
แต่ยังเป็นหูหมูมันมีก๊อบก๊อบ
คุณรู้สึกยังไงครับกับการที่มากินอาหารฟิลิปปินส์แล้วเจออาหารอร่อยมาก
ผมรู้สึกว่าต้องทำถึงขนาดนี้
แล้วที่ที่คุณไปกินนี่เป็นยังไงครับ
ไอ้สัตว์อย่าเล่น
มันมีที่มากน้อยแค่ไหน
เล่นของกินนี่
โอ้โหกระดูกกันด้วย
นี่มันร้อน เป่านะ ควันควันออกปากเลย
เล่นเป็น
ขโมยขโมยมุกผามมุกผาม เหมือนขนมตาล แล้วก็ โรยข้าวโพดเนี่ยถ้าอันนี้คือขนมตาลขนมตาลเลยเนี่ย
อ่ะโชว์โชว์กล้อง อ่า
โบ๊ะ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 
เฮ้ยต้องฝากใส่ช่วยหน่อยดิ
อืม
นะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
อร่อยทุกอย่างเลยแบบ
มันไม่ มันไม่หวานตอนแรกนึกว่าจะหวานสัตว์เลย
มันคือคาวหรือหวานดีกว่าเอางี้
เออสรุปมันคืออาหารคาวหรืออาหารหวานที่สั่งมา
เหมือนแป้งจี่แต่ว่า texture เหมือนขนมตาลแล้วก็ข้างบน burn burn มีน้ำตาลแล้วก็ข้าวโพดไอ้มะพร้าว
อืม
อร่อยสัตว์
แนะนำให้คุณหน่อยได้ไหมวันนี้ขุนน้องมาช่วยกูจะบอกว่างานของแม่งเฟี้ยว
ขุน อ่า
เออกูว่าใครที่ชอบแบบว่าด้าน production
โปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์เลยนะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
เอ้า
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทิ้งลิงก์ไว้ให้
หวย
ทำไมทุกอย่างไม่มีความเปรี้ยววะ
อืม
ใช่ไหมทุกอย่างไม่มีความเปรี้ยวหมดเลย
นั่นไง
อืม
แม้แต่น้ำจิ้มก็ไม่เปรี้ยว
ไม่เผ็ดนะไม่ค่อยมีอาหารเผ็ดนะ
ไม่มีนี่คือโทรศัพท์ดังตลอดเลยนะเอี้ย
เขาหากันเลยหาตั้งแต่เราเข้ามานะ
หาแต่ไม่เจอ
สรุปทั้งหมดนี้เสียเงินไปทั้งหมดกี่เหรียญ
ให้ติดไปด้วยเป็นประมาณเก้าสิบกว่า
เก้าสิบเก้าสิบกว่าเหรียญเลย
สำหรับห้าคน
ถือ เอออย่างนี้มันคือถูกหรือแพงประมาณไหนหรือกลางๆกลางๆได้มากี่จานต้องเยอะฮะ
กลางนะ
แต่กูว่า safe สุดนะ
อะไรวะ
หมูปิ้ง
โอ้โหหมูปิ้ง
หมูปิ้งข้าวน้ำซุปจบเลย
อืม
ชุดเนี้ย อืม
แล้วหมูปิ้งอ่ะของเขาอ่ะปริมาณมันแบบว่า มันหนาด้วยนะ
แสดงว่า แสดงว่าหมูปิ้งแม่งคือแบบ comfort food ว่ะแบบ
ใช่ไง
อืม
ทุกประเทศกินง่ายตอนแรกเคยคิดแค่ว่าแม่งเป็นแบบหมูปิ้งกับคนไทย
อืม อืม
อืม
ที่อเมริกาก็มีบาร์บีคิววอล์ก
แต่รสชาติไม่เหมือนกันนะไม่ใกล้เคียงกับเรา
เห็นไหม ไม่เหมือน อืม ประวัติหมูปิ้งตอนนั้นเป็นไงนะ
คือคืออันเนี้ยผมไปคุยกับคนที่เขาเปิดเปิดผมรู้จักตานบรู้จักตานบหมูปิ้งป่ะ
รู้จัก
คือเขาอยู่ในป่ามาก่อน
อ่า
ใช่แล้วเขาก็ คือเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นฤาษีเป็นอะไรนะเขาเป็นพรานนก
อืม พานนก
แต่ว่าเวลาแนะนำคนชื่อแบบไกลๆเงี้ยอยู่แบบในหมู่บ้านเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อ่ะ อ่า
เลยเรียกเฮ้ยตานบตานบอ๋อพรานนกกลายเป็นตานบซะงั้น แล้วพรานนกเขาทำอะไรอยู่เขาไม่ได้ล่านกนะเขาล่าหมู
อืม อืม อืมหน้าหมู
แล้วก็มาปิ้ง
เบ้ง
เออแต่ตอนหลังเนี่ยจากที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วเขาเป็นพรานนกเนี่ยตอนนั้นมันเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม อืม
เขาเลย
ตัดมาที่ตอนที่เขาติดหนี้เลยได้ไหม
ไป ยังยังยังเขาเขาตัดฟืนก่อนเอามาเสียบเสียบหมู
อืมจับหมู
เรื่องนี้อีกยาวปะ
อุ้ย
ยาวก็ยังไม่ติดหนี้เลย
นี่ยังนี่ยังไม่ intro เลยเนี่ย
เรื่องไม่โทร
เออไหนจะไหนจะโรงงานทั้งโรงงานอีก
มีโรงงานด้วยเหรอ
เออ
อ้ามเอาตรงนี้เป็นไฮไลท์
โอ้โหเหี้ย
เอาตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยทั้งหมดเนี้ยมึงชอบอะไรมึงให้คะแนนอะไร
หมูปิ้งอ่ะ
หมูปิ้งคือที่ที่เด็ดที่สุดของมึงแล้วเหรอ
เจ็ดโด
เอามึงเอามึงอะ
ไอ้เหี้ยนี่
Crispy Pork Side Six
คือมันจะมีความเป็นอะไรนะหูหมูหมูกรอบอย่างนี้เหรอ
หูหมูหูหมูกรอบ
เออ
อ่ะแล้วมึงอ่ะ
กูว่ากูให้อ่าขาหมูอ่ะ
อืม
มันกรอบ
เออ
อร่อย
เออขาหมูนี่เหมือนกูขุนมึงมึงให้อะไร
ใครเนี่ย
จริงอะ
ไม่ใช่เหมือนกันเหรออ่าไอ้ที่นี่สองคะแนนไอ้ที่นี่สองคะแนน
เจอ texture
พี่บ่าวยังอยู่ไอ้หมูหมูไหมหมู
ปิ้ง
หมูปิ้ง
ปิ้งอยู่
สุดท้ายแล้วความต้องการของชีวิตของเรา มันคืออะไรวะ
ขาหมู
โอ้มึงไม่บิ้วไปให้นานเลยเหรอวะ
ไม่รู้เลย
เอาเลยขาหมู
มันได้คำตอบแล้วเอาชิบหาย
จบแล้วไปไหนต่อ
จะไปโรงเรียนป่ะ
ไปโรงเรียนนะ
ตอนนี้มันทำใหม่แล้วอาจจะมีสตั๊กเอ่อ construction เปลี่ยนใหม่แต่ว่า ถ้าใครสนใจเรียนหนังสือผมเรียนที่นี่มาก็พอแนะนำได้
อันนี้คือคลิปใหม่แล้วฮะ
ก็เป็น
เอออันนี้อีกคลิปหนึ่งแล้ว
ไม่รู้ถ้าจะถ้าจะไปนะ
แล้วถ้าสมมติเจอหญิงน่ารักในโรงเรียนนี่
โอ้ยผมรู้จักหมดเลย
บวกบวกบวกอะไรวะ
บวกเลย
ไหนลองเข้าไปบวกดินี่สมมติที่นี่เป็นผู้หญิงน่ารัก
เอ๊ะ is it real hair?
เอ้ย
มึงเวลามึงทักผู้หญิงนักเนี่ย
Is it real hair? ก็ดีนะ
ก็ดีนะแล้วก็เปิดตรงนี้
ต่อเลยป่ะล่ะต่อต่อเลย
ต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู แอล เอ ซี ซี เพราะว่าไม่มีใครร้องขอไม่มีใคร request เลย
มีคนพิมพ์มาไง
ไม่มี
เอาไม่เหรอ
ไม่มี
คุณมึงเหนื่อยยัง กูเหนื่อย กูไปแล้วกูกลับบ้านดีกว่า กูไปส่งเอง
As long as I'm with you, I can do anything. As long as I'm with you, I can do anything. When you're looking for a way to go, won't you reach for my hand? 'Cause I will be with you, just need to hold on. Don't try and hide your teeth when you smile at me. You make my face go red.